ด่วน เกิดเหตุเที่ยวบินแอร์อินเดียถูกขู่วางระเบิด เที่ยวบิน เอ ไอ สามเจ็ดเก้า ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินภูเก็ต เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจากศูนย์ควบคุมการบิน บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ว่านักบินสายการบินแอร์อินเดีย เที่ยวบิน เอ ไอ สามเจ็ดเก้า ซึ่งอยู่ระหว่างเส้นทางจากภูเก็ตไปยังกรุงเดลี ประเทศอินเดีย ขอลงจอดฉุกเฉินโดยทันที บนเครื่องมีผู้โดยสารทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบหก คน โดยระหว่างการบิน นักบินได้รับข้อความแจ้งว่า มีการขู่วางระเบิดบนอากาศยาน จึงตัดสินใจประสานขอลงฉุกเฉินที่สนามบินภูเก็ตทันที เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและลูกเรือ ขณะเดียวกัน ทางท่าอากาศยานภูเก็ต ได้ประกาศใช้แผนเผชิญเหตุฉุกเฉิน หรือ Airport Contingency Plan เอ ซี พี บทที่ สาม การขู่วางระเบิด พร้อมทั้งดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดในทุกขั้นตอน ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียด เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีภัยคุกคามใด ๆ เกิดขึ้น ทางเราจะติดตามและอัปเดตความคืบหน้าให้ทราบอย่างต่อเนื่อง